สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ IT มากมาย สั่งซื้อสินค้า IT ได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง
จบไปแล้วนะครับกับงานทดลองศูนย์หน้าชาวซาอุดิอาระเบียนะครับ Abdullah Shehan นะครับผม อันเนี้ยเห็น สัญชาติเป็นอิตาลีเพราะว่าต้อง ใช้โปรแกรมแก้ไขสัญชาตินะครับ ถึงจะใช้งานนักเตะซาอุดิอาระเบียได้นะครับ ก็คุมโรม่าแล้วก็เลือกสัญชาติเป็นอิตาลีไปเลยครับผม ก็ใช้โปรแกรม ซี เอ็ม อาร์ ที อี ในการแก้ไข สัญชาตินะครับผม ถ้า ไม่แก้ไขสัญชาติเนี่ย จะไม่สามารถซื้อมาได้เลยนะครับ นักเตะซาอุทุกรายนะฮะ ไม่สามารถซื้อได้นะครับ ก็ใช้วิธีลักไก่นะ <laughs> ใช้โปรแกรมแก้ไขอ่ะมาดูนะ ตัวนี้เป็นตัว Data Original ที่ได้รับการแก้ไขบั๊กแล้วนะครับ มาดูผลงานของโรม่าก่อนครับ โรม่าได้แชมป์ลีกด้วยการชนะ ยี่สิบเจ็ด เสมอ สาม แพ้ สี่ ยิงไป หนึ่งร้อยเจ็ด ประตูเสียไป ยี่สิบหก ประตูนะครับ ได้แชมเปี้ยนลีกด้วยการเฉือนชนะแมนยูไป สองหนึ่ง นะครับ อาชียานยิงด้วยนะฮะ ยิงตีเสมอในนาทีที่ สี่สิบเก้า นะครับ อ่า อิตาเลียนคัพนะฮะ นัดชิง สอง เกมนะครับ เกมแรก ต้องไปดูเกมแรกก่อนนะครับ เกมแรกชนะอูดิเนเซ่มา สามสอง นะครับ ส่วนเกมที่สองก็ชนะอีกนะครับ ชนะ หนึ่งศูนย์ ด้วยการยิงของชีอานนะครับผม ผลงาน ในลีกก่อนแล้วกันนะครับผม เรตติ้งสูงสุดของเชียนจบอันดับสี่นะครับ แปดจุดศูนย์ศูนย์ เป็นอันดับสี่ร่วมครับกับแวงซองกองเดล่านะฮะ ดาวซันโวสูงสุดเป็นของมอนเตล่า ยี่สิบห้า ประตูนะฮะแล้วก็เชียนนะฮะอันดับสองร่วมกับคริสเตียนเวลลี่นะครับ ยี่สิบสอง ประตูนะฮะ ในแชมเปี้ยนลีก ดาวซันโวสูงสุดก็เป็นอ่าเป็นมอนเตล่า สิบห้า เชียน สิบสาม นะครับอันดับสามนะครับอันดับสองเป็นเฮลิกลัสสันนะครับของบาเยิร์นนะฮะบาเยิร์นน่าจะซื้อมานะฮะอ่าซื้อมาจากเซลติกนะครับผม ส่วนบอลถ้วยนะครับ บอลถ้วยเชียนไม่ติดเลยนะฮะ <laughs> ไม่ติดเลยนะครับ ล่วงไปอยู่อันดับสามสิบเอ็ดและยิงไปเพียงสองประตูนะครับผม ผลงานโดยรวมในสโมสรนะฮะเรตติ้งสูงสุดเป็นของ มอนเตล่านะ แปดจุดสามห้า นะฮะตอมัสซี่ แปดจุดสองเก้า นะครับกองเดล่า แปดจุดศูนย์สอง นะครับแล้วก็เชียร์นะ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ ไปดูผลงาน อ่าไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่า assist ก่อนนะ มอนเตล่า ยี่สิบ นะส่งไปยี่สิบครั้งนะ อีมาสามสิบแปดนะฮะกองเดล่า สิบสี่ เดวิคิโอกับกวาดิโอล่า สิบสาม นะครับคาฟู สิบ แล้วก็ตอตตี้กับสิบนะครับ ปานุชีแปดนะฮะ ตูต้าคาซาโนคนละหกนะเชียร์ส่งไปห้านะครับ ส่งกันดีมากๆเลยนะครับ อ่าดาวดาวซัลโวสูงสุดเป็นมอนเตล่านะฮะสี่สิบสองประตูนะครับเชียนสามสิบเจ็ดประตูนะฮะ รองลงมาเป็นตอติยี่สิบเจ็ดเดวิคิโอยี่สิบหกนะฮะ ผลงานส่วนตัวของเชียนะค่าพลังตามนี้นะครับ ถ้าไม่แก้ไขสัญชาติก็จะเป็นซาอุดิอาระเบียนะครับผม ลงไปสี่สิบห้าเกมนะครับยิงไปสามสิบเจ็ดประตูนะครับส่งไปห้า man of the match ไปสี่เรตติ้งจบที่ แปดจุดศูนย์ศูนย์ พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ามีโทษแบนด้วยนะแปดเกมนะโดนใบแดงนะครับในลีกนะครับโดนแบนในลีกไปแปดเกมนะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะแล้วก็เจ็บเยอะด้วยนะครับเจ็บไปสามครั้งนะนั่นไอเดือนที่สิบเอ็ดเดือนที่สิบสองแล้วก็เดือนสองนะครับสิบเอ็ดวันสามสัปดาห์แล้วก็สามสัปดาห์นะครับ ก็เจ็บออดๆแอดๆนะฮะแล้วก็ให้ physio รายงานก็ไม่มีอะไรนะฮะเจ็บปกตินะครับแต่เจ็บบ่อยนะครับ ก็พลาดการลงเล่นไปค่อนข้างเยอะนะฮะ เจ็บไปนี่นะสามสัปดาห์สามสัปดาห์เป็นหกสัปดาห์สิบเอ็ดวันก็เป็นเจ็ดสัปดาห์นะเดือนครึ่งนะ หายไปเดือนครึ่งแล้วก็โดนแบนไปอีกแปดเกมนะครับ ถือว่าพลาดโอกาสลงสนามไป โอ้ขี้หมูขี้หมาก็สิบห้าเกมได้ <laughs> โอ้สิบกว่าเกมนะสิบ สิบกว่าเกมได้นะจริงๆอาจน่าจะลงได้ถึงหกสิบเกมได้นะในฤดูกาลนี้นะถ้าไม่เจ็บไม่แบนนะครับ ก็ผมถือว่ายัง ไม่สิก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ แต่ก็ยังยังผ่านยังพูดว่าผ่านได้ไม่เต็มปากนะเพราะว่า มีอาการบาดเจ็บรบกวนค่อนข้างบ่อยนะครับแล้วก็โดนแบนไปอีกถึงแปดเกมนะฮะก็เลย ยังหาข้อสรุป แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ว่า เก่งหรือเปล่าผ่านหรือเปล่านะผ่านแบบ พูดได้เต็มปากหรือเปล่านะแต่ว่าดู ยิงไปถึงสามสิบเจ็ดประตูก็ไม่ธรรมดานะฮะ ในลีกยิงไปถึงยี่สิบสองนะฮะ ไปหนักที่บอลยุโรปมากหน่อยนะสิบสามประตูนะลงไปสิบสี่เกมยิงไปสิบสามประตูนะ แต่เรตติ้งจบค่อนข้างสวยนะ แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะจบสวยมากๆเลยนะฮะกับ ศูนย์หน้าโนเนมในลีกซาอุที่ไม่สามารถซื้อมาเล่นได้นะครับ ก็ต้องใช้โปรแกรมแก้ไขในการ ดึงมาเล่นนะครับผมก็ ให้ผ่าน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับถ้าไม่โดน แบนถึงแปดเกมแล้วก็ไม่เจ็บออดๆแอดแอดบ่อยครั้งนะครับ ก็ไปลองทำ สัญชาติใหม่แล้วก็ซื้อมาทดลองเล่นกันดูนะครับว่าถูกจะถูกอกถูกใจ บ้างหรือเปล่านะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับการทดลอง Abdullah Shehan ในการ ทดลองพิเศษนะต้องเรียกว่าพิเศษนะเพราะว่าแก้ไขสัญชาติเป็นอิตาลีจากซาอุนะครับผมก็ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากกด subscribe ด้วยนะครับรอบหน้าจะเป็นตัวไหนก็ ฝากติดตาม ด้วยนะครับ ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ